ตั้งแต่สมัยปลายรัชสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ย เขารู้สึกว่าทหารเนี่ยโดนทอดทิ้งแล้วนี่มาฝึกเสือป่าอีก ก็ ไปกันใหญ่เลยก็เลยเกิดกลุ่มที่เรียกว่า ปัจจุบันเราเรียกเขานะครับว่ากบฏรศหนึ่งร้อยสามสิบ ก็คือมีคนกลุ่มหนึ่งฮะพยายามที่จะลุกขึ้นมาทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองนำทีมโดยนายร้อยเอกขุนทวยหานพิทักษ์นายร้อยตรีเหรียญศรีจันทร์นายร้อยตรีหม่อมราชวงศ์แช่รัชนิกรและเก้าหลอเก้า คือนายทหารกลุ่มนี้ครับ สั่งสม คือเวลาเราคือตอนที่ค้นคว้าเนี่ยผมพบว่านายทหารเหล่านี้เขาเป็นรุ่นที่มีความทรงจำเกี่ยวกับเรื่องของการเฆี่ยนหลังนายทหาร ซึ่งเป็นประเด็นมาตั้งแต่ช่วงปลายสมัยรัชกาลที่ห้าฮะดังนั้นเนี่ยเมื่อมาถึงสมัยรัชกาลที่หกแล้วก็เกิดประเด็นเรื่องเสือป่าเนี่ย สิ่งที่มันตามมาก็คือความไม่พอใจพวกนี้คิดว่า รัฐบาลของรัชกาลที่หกเนี่ยหมดเงินไปกับการ ซ้อมเสือป่าแล้วก็ประกอบกับนะครับตอนนั้นเนี่ยจริงๆเศรษฐกิจเริ่มตกต่ำมาตั้งแต่สมัยช่วงปลายรัชกาลที่ห้าแล้วถ้าเราไปดูข้อมูลเกี่ยวกับทางด้านเศรษฐกิจนะฮะ